ทำไม หลาย ๆ ท่านถึงเลือก Ford Everest นะคะ วันนี้กาญจะมาบอกเลยว่า 3 สิ่งที่ลูกค้าจะได้เมื่อซื้อ Ford Everest 1 เลยค่ะ ราคานั่นเองลูกค้า ราคาที่ลงจากป้ายแดงเยอะมาก ๆ นะคะ การมองว่าสุดคุ้มอย่างแน่นอนนะคะทำไมถึงคุ้มอย่างรุ่นนี้นะคะ การต้องบอกก่อนว่าจะเป็นตัวท็อปสุด ป้ายแดงลูกค้า1.8 ล้าน 1.9 ล้านนะ แต่วันนี้นะคะราคาอยู่แค่ 879,000 และเป็นรถปีใหม่ปี 20-21 กันเลยนะคะทำไมจะไม่คุ้มล่ะคะ และอย่างที่ 2 นะคะ อันนี้เถียงไม่ได้เลย นั่นก็คือออปชันที่จัดเต็มของเขา จัดเต็มยังไงลูกค้า โอ้โห ให้มาแบบว่าล้นล้นกันเลย รุ่นไหนสู้ไม่ได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นระบบซันรูฟไฟฟ้า เปิดปิดไฟฟ้านั่นเอง ฝาท้ายไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะ การถึงได้บอกว่าออปชันมันดีมากๆนะคะ แล้วยังจะให้ Smart Cruise Control มาอีกนะคะ เตือนออกนอกเลน โอ้โห อันนี้การพูดไม่หมดเลย หรือจะเป็นนะคะ Navigator หรือระบบนำทาง ระบบกล้องรอบคัน คือบอกเลยว่าเขาให้ไม่มีกักอย่างแน่นอน และอย่างที่ 3 จะเป็นอะไรลูกค้า นั่นก็คือชุดแต่งนั่นเอง Ford Everest การต้องบอกเลยว่าเวลาที่เขาใส่ชุดแต่งเขาเท่มาก ถึงได้บอกว่า Ford Everest เวลาใส่ชุดแต่งคือหล่อเท่จริงๆ ไม่ว่านี่จะเป็นกระจังหน้าคำว่า Ford นะคะ แบบนี้หรือจะเป็นกระจังหน้าแบบมา Mustang แบบนี้นะคะ การถึงได้บอกว่า Ford Everest เวลาใส่ชุดแต่งแล้วสวยมากๆ การวนให้ดูรอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะ เขาใส่ซุ้มล้อลูกค้า นะคะ แล้วก็ที่มือจับนะคะ กล้องดูเลยนะคะ แล้วครอบไฟนะคะต่างๆ คือการถึงได้บอกว่า Ford Everest เป็นรถที่แต่งแล้วสวยมากนะคะเนี่ยสี่คันที่การมีการก็แต่งเกือบทั้งหมดเลย แล้วมันเข้ากับตัวรถมาก หรือไม่ถ้าเป็นสีขาวนะคะ เขาจะแต่งอะไรลูกค้า นี่แต่งหลังคา black top นั่นเองนี่การให้ดูเลยค่ะ หลังคา black top สุดเท่กันนั่นเองนะคะ วันนี้อย่างที่การบอกคือ 3 สิ่งง่ายๆเลย ที่คนตัดสินใจนะคะ ที่ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อ Ford Everest กันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันดีเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เป็นการก็เลือกค่ะลูกค้า พอออปชั่นดี ราคาดี ใส่ชุดแต่งก็เท่มากๆนะคะ บอกเลยขับไปไม่เหมือนใครแน่นอน คนอื่นเห็นนี่คือรู้เลยนะคะ ว่าขับ Ford Everest แน่นอน